สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ เรามาพบกันคลิปสูตรดับบนนะคะท่านผู้ชม สูตรที่หนึ่งนี้ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสูตรนี้เดินยาวเดินดีมากเลยนะคะ ความจริง มายาวกว่านี้นะ พอดีสมุด ไอ้นี้มันสั้นเกินไปนะคะ ก็เลยเอามาเท่านี้แหละค่ะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้จะเอาเลขหน้าคอ1มาคำนวณนะคะ แล้วเลขหน้าคอ2นะคะ อันนี้จะเป็นเลขท้ายคอ1นะคะ เรามาบวกกันค่ะ0บวก5ก็เป็น5นะ5บวก8เป็น13ค่ะ บวก4เป็น17ค่ะ บวก1เป็น18นะคะ ลงท้ายเลข8ค่ะ8บวก0ก็ยังเป็น8นะคะ บวก9นะคะ ก็เป็น17นะคะ ลงท้ายเลข7 7บวก6ค่ะ ก็เป็น13นะคะ เอา3มาบวก4ก็เป็น17เหมือนเดิมนะคะ17ก็อันนี้ก็ผ่านนะคะ เลข6บวก0บวก0นะคะ ก็ยังเป็น6นะคะ บวก6อีกทีก็เป็น12บวก4เป็น16ค่ะ เอา6มาบวก8นะคะ ก็ลงท้ายเลข4ค่ะ4บวก8เป็น12ค่ะ เอามาบวก8อีกทีก็เป็น0นะคะ แล้วบวก2อีกทีนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลข2นั่นเองนะคะ งวดนี้ก็ยังผ่านนะคะ ลงงวดที่3ค่ะ4บวก2นะคะ ก็เป็น6ค่ะ บวก9ก็เป็น15นะคะ เอา5มาบวก9ค่ะ ก็ลงท้ายเลข4บวก3ก็เป็น7ค่ะ บวก1ก็เป็น8บวก1อีกทีนะคะ ก็เป็น9นะคะ บวก9ก็เป็น18ค่ะ เอา8มาบวก6ค่ะ ก็เป็นลงท้ายเลข4นั่นเองนะคะ แล้วมางวดที่3ค่ะ9บวก4ค่ะ13บวก3เป็น16ค่ะบวก4เป็นลงท้ายเลข0ค่ะ5บวก4เป็น9นะคะ เอา9มาบวก5ค่ะก็เป็น14ค่ะเอา4มาบวก9นะคะก็เป็นลงท้ายเลข3ค่ะบวก1ก็เป็นลงท้ายเลข4ค่ะ มาดูอีกงวดที่5นะคะ บวก0บวก5บวก6ค่ะก็เป็น11นะคะ ลงท้ายเลข1ค่ะ1บวก3เป็น4บวก3อีกทีนะคะก็เป็น7ค่ะบวก0ก็ยังเป็น7นะคะบวก5ก็เป็น12ค่ะเอาบวก8ค่ะลงท้ายเลข0ค่ะบวก7ค่ะก็ยังเป็น7นะคะ มาดูงวดที่6กันค่ะ9บวก7เป็น16ค่ะบวก5ค่ะก็ลงท้ายเลข1ค่ะ บวก9ก็เป็น0ค่ะบวก0บวก0ก็ยังเป็น0นะคะเอา3มาบวก8ก็เป็น11บวก2ก็เป็น13นะคะ ก็ลงท้ายเลข3นะคะ ผ่านนะคะ ดูงวดที่7กันค่ะ5บวก7ค่ะก็เป็น12บวก1 13นะคะบวก5 18ค่ะ บวก0ก็ยังเป็นลงท้ายเลข8นะคะเอา8มาบวก9ค่ะก็เป็น17นะคะเอา7บวก7ก็เป็น14ค่ะเอา4มาบวก9ค่ะก็เป็น13บวก4อีกทีก็เป็นลงท้ายเลข7ค่ะ อย่างนี้นะคะ มาดูอีก งวดที่8กันค่ะ บวก1บวก2 2ค่ะก็เป็นลงท้ายเลข5นะคะ5บวก8เป็น13บวก0ก็ยังเป็น13นะคะบวก9ก็เป็น22นะคะ ลงท้ายเลข2 2บวก5ค่ะก็เป็น7ค่ะ7บวก5อีกทีนะคะก็เป็น12ค่ะเอา2มาบวก9ค่ะก็เป็นลงท้ายเลข1ค่ะ ผ่านนะคะ เดี๋ยวมาดูงวดที่9กันนะคะ7บวก2ค่ะเป็น9นะคะบวก9นะคะก็เป็น18ค่ะเอา8มาบวก7เป็น15บวก2เป็น17นะคะเอา7มาบวก7อีกทีค่ะก็เป็น ลง14นะคะเอา4มาบวก1เป็น15ค่ะบวก5เป็น0นะคะแล้วก็บวก4เป็น4นั่นเองนะคะ มาดูงวดที่10นะคะ1บวก0บวก4ค่ะก็เป็นลงท้ายเลข5นะคะเอา5บวก7เป็น12ค่ะบวก6เป็น18นะคะ เอามาบวก3ค่ะก็เป็น21นะคะบวก9ก็เป็น ขอโทษขออภัยค่ะบวก8ก็เป็น29นะคะ เอาลงท้ายเลข9ค่ะเอา9มาบวก3เป็น12บวก3อีกทีนะคะก็เป็นลงท้ายเลข5ค่ะ สูตรที่มันหลุดไปนะพี่ช้างก็ไม่เอามาลงแล้วนะแต่ที่สูตรที่เขาเพิ่ง หลุดไปแค่งวดเดียวนั้นเขายังกลับมาเข้าช้างก็เอา สูตรที่เข้าเอามาลงให้นะท่านผู้ชมแต่มีอยู่ 2-3 สูตรที่เขายังไม่เคยหลุดนะท่านผู้ชม มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ นี่เป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมพอดีกระดาษไอ้ที่ของเก่าเขาแบบนี้นะเปื้อนสกปรกไปหมดพี่ช้างก็เลย เอามาทำใหม่นะคะแล้วก็มาทำให้ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็มาคำนวณกันต่อ8 8ก็เป็น16ค่ะเอา6มาบวก5ค่ะก็เป็นลงท้ายเลข1บวก7เป็น8ค่ะ เอา8บวก4นะคะก็เป็น12บวก7เป็น19ค่ะบวก1เป็น0นะคะ แล้วก็บวก3บวก7ก็ยังเป็น0ค่ะ นี่งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เรามาดูงวดที่จะออกกันนะ เลขหน้าข้อ1ค่ะเลขหน้าข้อ2นะคะเลขท้ายข้อ1นะคะ มาบวกกันนะ1บวก9ก็เป็น0ค่ะบวก4ก็เป็น4นะคะบวก3เป็น7ค่ะเอา7บวก6เป็น13ค่ะ บวก4เป็น17ค่ะเอา7มาบวก1นะคะขออภัยค่ะ7บวก4ค่ะก็เป็น1นะคะ เอา1มาบวก3ค่ะ ขอโทษขออภัยบวกกันล่วงหน้าแล้ว1มาบวก2ค่ะก็เป็น3นะคะแล้วเอา3มาบวก1อีกทีนะคะก็เป็น4ค่ะ ลองบวกดูอีกทีค่ะท่านผู้ชม0 7 7 ใช่แล้วค่ะลงท้ายเลข4นะคะ งวดที่จะออกนี้แต่3ตัวบนของเราก็ ตัวนี้ก็ เด่นเช่นกันนะคะท่านผู้ชม แต่เราก็ไม่รู้ว่า เขาจะมาหรือเปล่านะถ้าสมมติว่าตัวนี้ไม่มาก็น่าจะเป็นเลข0หรือเปล่า หรือว่าเป็น เลข5นะคะแล้วเรามาดูอีกสูตรก็แล้วกันนะคะ ยัง ตัดสินใจไม่ออกนะคะเพราะว่ามันต้องคำนวณอีกยังมีอีกอยู่นะคะท่านผู้ชมเรามาดูสูตรที่ น่าจะเป็นสูตรที่3ค่ะ ก็ยังเดินดีอยู่นะท่านผู้ชม สูตรที่3นะคะเขายังไม่เคย หลุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาก็ ชอบก็แคปไปก่อนนะคะท่านผู้ชมหาว่าท่านผู้ชมชอบก็ถ้าหาว่าตรงกับตัวนี้ก็เล่นเพลาๆก็แล้วกันนะคะก็ขอให้โชคดีและเฮงๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ